เช้าวันใหม่ที่สดใสค่ะ วันนี้แม่ไหมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดตอนเช้าของเข็กน้อยกันค่ะ ระหว่างทางเราก็ลืมปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ อันตรายมากๆเลย อย่าทำตามแม่ไหมนะ และเราก็ไปถึงตลาดกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนมากตลาดนี้ก็จะขายแต่ของที่เป็นของคนม้งนะคะ เช่นพวกผักกาดม้งหรือว่าพวกไส้อั่วม้งนะคะ แล้วก็ขายผักผลไม้สดต่างๆนานาค่ะ วันนี้แม่ไหมก็จ้องมองไส้อั่วค่ะ ว่าจะเอาไปทอดตำน้ำพริกกันสักหน่อย ก็ให้แม่ค้าช่างมาเลยนะคะ แล้วก็กดซื้อผักไปแก้มด้วยนะคะ ข้อดีของการอยู่บนดอยก็คือเราได้กิน อะไรที่มันสดๆนะ ส่วนมากก็คือจะมาจากสวนเลยค่ะ ส่วนไส้อั่วม้งคนม้งก็ทำเองค่ะ พอมาถึงบ้านทำกับข้าวเสร็จนะคะ ลูกชายก็ตื่นมาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมกับข้าวบ้านๆค่ะ ช่วงนี้คือแม่ไหมอ่ะกำลังอยากจะลดน้ำหนักนะคะ ก็เลย เลือกอาหารที่แบบ ไม่ค่อยมีน้ำมันนะ จะเลือกกินผักเป็นส่วนมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แม่ไหมรู้สึกว่าแม่ไหมอ้วนมากเลย จะเน้นกินผักแล้วก็โปรตีนเป็นส่วนมากค่ะ แต่อยากจะลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ก็เลยเน้นกินผักแล้วก็กินข้าวให้น้อยลง แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ด้วยเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็กินกับลูกชายสองคนค่ะ วันนี้น้องสาวบอกว่ายังไม่อยากทานนะคะ เพราะว่าแม่ไหมตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้าเลย ยังไม่ถึงเวลาหิวของน้องนะคะ ก็เลยกินกับสองคน กับลูกชายค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ พอกินอิ่มนะคะ เราก็ไปต่อด้วยการทำงานของเราเลย หลายคนไม่รู้นะคะว่าแม่ไหมทำอาชีพอะไร แม่ไหมขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์นะคะ แม่ไหมก็จะมาแพ็คของแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ แล้วแต่บางวันออเดอร์น้อยออเดอร์มากนะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าแม่ไหมอ่ะเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็ขายของไปด้วย บางวันก็มีออเดอร์เยอะค่ะ บางวันก็มีออเดอร์น้อย แพ็คเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเอาไปส่งนะ แต่ว่าช่วงนี้คือขนส่งอยู่ไกลมากเลยค่ะ ต้องเดินทางประมาณ สี่ห้า โลเลยกว่าจะถึง ก็ไปกับลูกชายค่ะ นั่งมอไซค์แว้นกันไป ลูกชายก็เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาช่วยแม่เขาได้แล้วค่ะ ไปที่ไหนก็ไปกันสองคนค่ะ สองแม่ลูกเนาะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า